ตามยอดที่ถูกต้องมันจะเป็น รูปแบบนี้เสมอเลยถ้าเกิดคุณอ่านโจทย์มาแล้วเจอ keyword ว่าโจทย์มันว่าเป็นยังไงเป็นยังไงตามนี้เนี่ยมันก็ต้องบวกหรือหักตามที่ผมเขียนเสมอนะครับ
ล็อกไว้เลย เฉพาะวิธียอดที่ถูกต้องเท่านั้น
คราวนี้ผมก็จะบอกว่าอ๋อไอช่องเนี้ยนะเนี่ยช่องเนี้ยกรอบเนี้ยสีแดงที่ผมเขียนเนี่ย ผมก็จะสรุปว่าอ๋อมันคือหลักการของตามวิธียอดที่ถูกต้อง สำหรับบางท่านก็อาจจะเบื่อไปแล้วนะฮะเช่นอาจารย์หมิวเนี่ยอาจจะไม่รู้จะนั่งฟังทำไมนะ <laughs> ออกมารอบไหนฉันก็ถือว่าฉันจะต้องสอบให้ได้เต็มในข้อนี้20คะแนนเนี่ย คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาเขียนให้ดูอีกนะฮะหลักการคิดของผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็คือถ้ามันเป็นวิธีจาก กิจการไปหาธนาคารจะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นแบบกิจการ ไปหาธนาคาร อันนี้ผมไม่เคยเขียนมาก่อนเลยนะแบบอันเนี้ยเพิ่งจะคิดได้เมื่อกี้ตอนยืนรออาจารย์เจี๊ยบพูด ก็เลยเอามาเขียนเลยละกันเผื่อจะทำให้บางท่าน ก็อาจจะจำได้นะ
ไปแล้วนะอาจารย์
ไปได้เลยครับ ได้เวลาผมแล้ว
ไปอาจารย์ไปประชุมก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะพี่
ก็ เวลาถ้าเกิดโจทย์เขาบอกมานะครับว่าให้ทำงบพิสูจน์ยอดจากกิจการไปหาธนาคาร ก็แปลว่าให้เราตั้งต้นเลยว่าตัวไหนเป็นตัวหลักตัวนี้คือตัวหลัก ตัวนี้คือหลักคือเราต้องตั้งที่ตัวเลขตัวนี้ก่อนถือว่าตัวนี้เป็นตัวหลัก แล้วไปหาธนาคารไอ้ตัวนี้คือตัวรอง อันนี้คือตัวรอง ดังนั้นหลักของผมก็คือ ตั้งที่ตัวหลักเลยถ้าบอกว่าหลักคือกิจการตัวตั้งนะ ไอ้เครื่องหมายอะไรที่มันกระทบกิจการเพราะกิจการเป็นตัวหลักให้เราใช้เครื่องหมายเดิมเลยคือโจทย์อ่านมายังไงก็ตามสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เช่น ตัวนี้กระทบธนาคารแปลว่ามันไม่ใช่ตัวหลักให้คุณกลับเครื่องหมายเลย ช้าๆนะฮะ เราบอกว่าตัวหลักให้ใช้เครื่องหมายเดิมดังนั้นถ้าเราอ่านโจทย์แล้วมันบอกว่าเงินฝากระหว่างทางและตามย่อยถูกต้องมันบอกว่าต้องบวก แต่ว่าตัวหลักมันบอกกิจการดังนั้นมันไม่ใช่กิจการดังนั้นกลับเครื่องหมายจากบวกก็กลายเป็นหัก เป็นเครื่องหมายหัก นะครับ ต่อไปครับ ตัวนี้บอกว่าต้องหักธนาคารนะแต่มันไม่ใช่ตัวหลักตัวหลักมันคือกิจการดังนั้นมันเคยหักให้เราไปบวก ก็คือเนี่ย หักธนาคารบวกธนาคารอย่างเงี้ยครับ ต่อไปตัวนี้บอกว่าสรุปแล้วบอกว่าหักกิจการแล้วมันบอกกิจการเป็นตัวหลักใช่ไหมครับดังนั้นใส่เครื่องหมายเดิมก็คือ หักกิจการ ตัวนี้บอกบวกกิจการก็แปลว่าตัวหลักคือกิจการดังนั้นตัวนี้ก็คือบวกเหมือนเดิม เป็นแบบนี้ เอาตัวหลักให้ใช้เครื่องหมายเดิมนะครับ อันนี้ฟังไว้เป็นไอเดียนะฮะสำหรับบางท่านที่อาจจะยังจับประเด็นอะไรไม่ได้ก็ลองฟังผมไปแล้วกันก็ลองไปคิดดูอาจจะได้เป็นไอเดียของตัวเอง ในอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างอันนี้กิจการ ตัวหลักคือกิจการดังนั้นมันหักก็หักเหมือนเดิม จะกลับเครื่องหมายที่มันไม่ใช่ไอตัวหลักนะฮะ เนี่ยดังนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับเครื่องหมายเวลาทำงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารจากกิจการไปหาธนาคารก็จะเป็นเครื่องหมายนี้ถ้าเกิดคุณเจอชื่อพวกนี้ ชื่อตามสีฟ้ามาคุณก็ใส่เครื่องหมายตามที่ผมว่า ถ้าเกิดคุณเข้าใจหลักการนี้แล้วเดี๋ยวผมเขียนอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ สีเขียวก็จะทำคล้ายๆกันนะฮะถ้าเข้าใจหลักการนี้ก็ทำได้เหมือนกันสีเขียวผมก็จะยกตัวอย่างว่าจากธนาคาร ไปหากิจการ ดังนั้นตัวหลักคือธนาคาร เมื่อตัวหลักธนาคารแปลว่าอะไรก็ตามที่กระทบธนาคารให้ใช้เครื่องหมายเดิม ดังนั้นจากตัวอย่างนี้นะครับ ตัวนี้บอกธนาคารก็บวก ตัวนี้บอกธนาคารจากหักก็หักเหมือนเดิม เพราะตัวหลักมันคือธนาคาร ไอ้ตัวนี้กิจการบอกหักมันก็เลยต้องกลับเครื่องหมายเป็นบวก อันนี้กิจการจากบวกก็ต้องกลับเครื่องหมาย เป็นหักใช่ไหมฮะ และอันนี้จาก กิจการเคยหักก็กลับเครื่องหมายเป็นบวก แบบนี้ เนี่ยมันก็ได้คำตอบว่าถ้าโจทย์เดียวกันจากธนาคารหากิจการก็จะเป็นเครื่องหมายแบบนี้ตามชื่อที่ว่า แบบนี้นะฮะ